สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pantawan Tochanok นะคะ รหัสนักศึกษา B6503987 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการศึกษาผลกระทบจากการสั่นสะเทือนของรถบรรทุก จากเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ต่อชุมชนที่ตั้งอยู่ริมถนนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ประเทศไทยมีการขนส่งสินค้าภายในประเทศโดยใช้รูปแบบการขนส่งทางถนนเป็นหลัก เนื่องจากสามารถขนส่งทางจากต้นทางถึงผู้รับปลายทางได้สะดวกและทั่วถึง ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 78.3 ของรูปแบบการขนส่งในประเทศ โดยการขนส่งทางถนนส่วนใหญ่ของไทยจะใช้ยานพาหนะประกอบรถบรรทุก คือรถบรรทุก 6 ล้อ 10 ล้อ และมากกว่า 10 ล้อขึ้นไปค่ะ เมื่อรถบรรทุกเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว การสั่นสะเทือนจะเกิดขึ้น คลื่นจะแพร่กระจายไปยังบริเวณรอบๆ โดยน้ำหนักของรถบรรทุกที่มากกว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลจะส่งผลให้เกิดการทรุดตัวของถนน ซึ่งการทรุดตัวของถนนทำให้ถนนชำรุดเป็นหลุมบ่อ ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่โครงสร้างถนน และมีผลโดยตรงทำให้การสั่นสะเทือนมีขนาดที่เพิ่มมากขึ้น หากการสั่นสะเทือนมีขนาดมากพออาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้าง หรือที่อยู่อาศัย ซึ่งกรณีของรถบรรทุกที่ทำให้เกิดความเสียหาย ยกตัวอย่างพื้นที่ในอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เกิดการร้องเรียนเกี่ยวกับรถบรรทุกดินจำนวนหลายสิบคันวิ่งผ่านเข้าออกภายในชุมชน สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนจำนวนมากที่พักอาศัยอยู่ ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย จากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้น ผู้วิจัยจึงมีวัตถุประสงค์ในการวิจัยเพื่อตรวจวัดขนาดการสั่นสะเทือนของพื้นดินจากรถบรรทุก เพื่อที่จะสามารถจำแนกขนาดการสั่นสะเทือนของรถบรรทุกแต่ละประเภท และประเมินผลกระทบของการสั่นสะเทือนต่อเขตพื้นที่ชุมชนบริเวณอาคารที่อยู่อาศัยริมถนน จากการที่รถบรรทุกวิ่งอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา โดยประเมินได้จากการเปรียบเทียบผลการศึกษากับเกณฑ์มาตรฐานการสั่นสะเทือน DIN 41503 และ Ruffin and Leonard วัตถุประสงค์และขอบเขต วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 เพื่อตรวจวัดการสั่นสะเทือนโดยจำแนกจากรถบรรทุกประเภทต่างๆ ที่วิ่งผ่านทางหลวงระหว่างจังหวัด 2. เพื่อประเมินผลกระทบของการสั่นสะเทือนจากรถบรรทุกต่อพื้นที่เขตชุมชนที่มีทางหลวงระหว่างจังหวัดวิ่งผ่าน ขอบเขตการวิจัย ขอบเขตด้านพื้นที่ในการศึกษาวิจัยนี้ได้กำหนดการทดลองภาคสนามโดยกำหนดพื้นที่ศึกษา ณ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก และกำหนดปัจจัยศึกษาและการวิเคราะห์ดังนี้ ขอบเขตด้านประชากร ประชากรที่ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้ได้แก่ รถบรรทุก 6 ล้อ 12 ล้อ 10 ล้อ 18 ล้อ และ 22 ล้อ ขอบเขตด้านเนื้อหา ข้อที่ 1 ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการสั่นสะเทือนเนื่องจากรถบรรทุกประเภทต่างๆ กับน้ำหนักและความเร็วของรถบรรทุก ข้อที่ 2 ศึกษาความสัมพันธ์ความถี่ของการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากรถบรรทุก ข้อที่ 3 ศึกษาความสั่นสะเทือนจากรถบรรทุกที่เกิดขึ้นในอาคารที่ตั้งอยู่ใกล้กับเส้นทางหลวง ข้อที่ 4 วิเคราะห์ขนาดการสั่นสะเทือนที่ตรวจวัดจากรถบรรทุกต่างๆ โดยพิจารณาจากความเร็วของอนุภาค และความถี่ Zero Crossing และ FFT ข้อที่ 5 ศึกษาขนาดความสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานต่างประเทศ ข้อที่ 6 การศึกษาครั้งนี้ไม่คำนึงถึงคุณสมบัติเฉพาะของพื้นดิน งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยที่เกี่ยวข้องอันแรกนะคะ ได้ทำการศึกษาการสั่นสะเทือนบนพื้นดิน ที่เกิดจากการจราจร โดยทำการตรวจสอบการสั่นสะเทือนของพื้นดินที่มาจากยานพาหนะขนาดใหญ่ และกำหนดให้มีความเร็วประมาณ 30 50 และ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากการศึกษาพบว่าแอมพลิจูดของการสั่นสะเทือนของพื้นดินได้รับอิทธิพลอย่างมากเมื่อความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยแอมพลิจูดจะเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย 55% เมื่อความเร็วเพิ่มขึ้นจาก 30 เป็น 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 30% เมื่อความเร็วเพิ่มขึ้นจาก 50 เป็น 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังพบว่าความไม่สม่ำเสมอของผิวถนนสามารถเพิ่มแอมพลิจูดของการสั่นสะเทือนของพื้นดินได้ถึง 42% ที่ความเร็ว 30 และ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง งานวิจัยอันที่ 2 ทำการศึกษาการสั่นสะเทือนบนพื้นดินที่เกิดจากยานพาหนะ โดยใช้ยานพาหนะทั้งหมด 11 คัน ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันและน้ำหนักตั้งแต่ 1.4 ถึง 38.4 ตัน และใช้ความเร็ว 15 ถึง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยการวัดการสั่นสะเทือนจะใช้ จีโอโฟน ซึ่งติดตั้งห่างจากเลนถนนซ้ายสุด 6 เมตร ผลการศึกษาพบว่าโดยทั่วไปแล้วขนาดของความเร็วอนุภาคสูงสุดในแกน x และแกน y จะมีขนาดที่ต่ำกว่า 0.1 มิลลิเมตรต่อวินาที ดังนั้นความเร็วอนุภาคสูงสุดในแกน z จึงถูกนำไปวิเคราะห์ต่อ และยังพบอีกว่าขนาดของความเร็วอนุภาคสูงสุดในแกน z จะเพิ่มขึ้นเมื่อความเร็วของยานพาหนะเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ งานวิจัยอันที่ 3 นะคะ การสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นบนพื้นดินที่มีแหล่งกำเนิดมาจากรถบรรทุก เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างแรงที่เกิดจากยางของรถและพื้นผิวถนน แม้ว่าพื้นผิวของถนนจะเรียบ แต่ในความเป็นจริงแล้วพื้นผิวของถนนจะไม่ราบเรียบอย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้พื้นผิวถนนจึงเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนบนพื้นดิน และอีก2ปัจจัยที่ส่งผลต่อการสั่นสะเทือนคือน้ำหนักและความเร็วค่ะ งานวิจัยอันต่อมานะคะ ได้ทำการศึกษาความไม่สม่ำเสมอของพื้นผิวถนนต่อการเกิดสั่นสะเทือนบนพื้นดิน โดยแบ่งถนนออกเป็น 6 ประเภท จากการศึกษาพบว่าถนนที่มีความไม่สม่ำเสมอได้แก่ถนนที่ทรุดโทรมและถนนที่สร้างโดยการใช้อิฐเรียงกันให้เป็นพื้นผิวถนน นั้นมีการสั่นสะเทือนที่มีค่าสูงกว่าถนนที่มีพื้นผิวเรียบในทุกระยะทางที่ทำการตรวจวัดค่ะ และงานวิจัยต่ออันสุดท้ายนะคะ กล่าวถึงปัญหาทั่วไปเกี่ยวกับการสั่นสะเทือนของพื้นดินที่เกิดจากการก่อสร้างถนน โดยการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นนั้นอาจเกิดจากชั้นดินหรือชั้นหินที่อยู่ใต้ดิน ซึ่งทำให้เกิดการสะท้อนและการหักเหของ body wave ที่เกิดจากแหล่งกำเนิดการสั่นสะเทือนส่งผลให้เกิด Rayleigh wave ผลกระทบที่เกิดจากคลื่นเหล่านี้อาจไม่ถูกตรวจพบบนพื้นดิน แต่อาจทำให้เกิดสั่นสะเทือนในอาคารที่อยู่ติดกับแหล่งกำเนิด และก่อให้เกิดความเสียหายได้ โดยเกิดจากการรับการสั่นสะเทือนซ้ำๆ ซึ่งทำให้เกิดการรบกวนต่อผู้อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ วิธีดำเนินการวิจัย ในการศึกษาผลกระทบจากการสั่นสะเทือนของรถบรรทุกจากเส้นทางหลวงต่อชุมชนครั้งนี้ ผู้วิจัยแยกการทดลองออกเป็น2ส่วนคือ 1. ทดสอบภาคสนาม โดยวัดขนาดการสั่นสะเทือนของรถบรรทุกตั้งแต่ 6-22 ล้อนอกเขตพื้นที่ชุมชน ข้อที่ 2 การศึกษาผลกระทบจากการสั่นสะเทือนของรถบรรทุกในอาคารในเขตพื้นที่ชุมชนทดสอบภาคสนาม โดยการวัดขนาดการสั่นสะเทือนของรถบรรทุกเมื่อสัญจรผ่านอาคารในชุมชน พื้นที่การศึกษา การทดลองที่ 1 ตรวจวัดขนาดการสั่นสะเทือนริมทางหลวงหมายเลข 12 ก่อนถึงสถานีตรวจสอบน้ำหนักประมาณ 1 กิโลเมตร กิโลเมตรที่ 221+100 จากนั้นขอความอนุเคราะห์ข้อมูลน้ำหนักรถบรรทุกตั้งแต่ 6-22 ล้อ ณ สถานีตรวจสอบน้ำหนักพิษณุโลกขาเข้า การทดลองที่ 2 ผู้วิจัยเลือกชุมชนบ้านกลาง ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก เนื่องจากเป็นชุมชนที่มีบ้านเรือนที่มีผู้อยู่อาศัยติดริมถนนทางหลวง และมีการสัญจรของรถบรรทุกเป็นปริมาณมากสัญจรตลอด 24 ชั่วโมง ขั้นตอนต่อมาการเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งจะเป็นไปตามตารางทั้งสองที่เห็นค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย อุปกรณ์ตรวจวัดการสั่นสะเทือน ตรวจวัดการสั่นสะเทือนโดยใช้เครื่องวัดความสั่นสะเทือน 3 แกน ของ Intel Inc. รุ่น Micrometer ต่อมาจะเป็นโปรแกรมสำหรับวิเคราะห์ข้อมูลการสั่นสะเทือน เป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับเครื่องตรวจวัดการสั่นสะเทือน มีพารามิเตอร์ที่ทำให้สะดวกต่อการใช้งาน เครื่องมือต่อมานะคะ จะเป็นปืนเรดาร์จับความเร็ว เป็นปืนเรดาร์จับความเร็ว ยี่ห้อ Bushnell Velocity Speed Gun ใช้วัดความเร็วรถยนต์หรือยานพาหนะ และเครื่องมืออันสุดท้ายนะคะ จะเป็นกล้องวิดีโอ ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่น Realme 9C ในการบันทึกวิดีโอค่ะ ผลการวิจัยและประเมินผล จากการดำเนินการเก็บข้อมูลการสั่นสะเทือนของรถบรรทุกตั้งแต่ 6 ถึง 22 ล้อ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เป็นเวลา 8 ชั่วโมงต่อวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ กม.ที่ 218+500 ของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 การตรวจวัดการสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนที่ของรถบรรทุกจำนวนข้อมูลที่เก็บบันทึกได้มีจำนวนทั้งหมด 238 คัน ซึ่งเป็นจำนวนรถบรรทุกที่ทำการชั่งน้ำหนักแล้ว เนื่องจากพื้นที่ศึกษามีสภาพการจราจรปกติ รถบรรทุกจึงสามารถวิ่งทำความเร็วได้ปกติ โดยไม่มีการชะลอความเร็ว ความเร็วของรถบรรทุกที่บันทึกได้จึงเป็นความเร็วที่มากกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นไปถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามความเร็วที่กฎหมายกำหนด โดยผู้วิจัยทำการแบ่งความเร็วออกเป็น 3 ระดับดังตาราง ซึ่งระดับที่ 1 จะเป็น 51-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระดับที่ 2 จะเป็น 61-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนระดับที่ 3 จะเป็น 71-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นระดับการสั่นสะเทือนของรถบรรทุกประเภทต่างๆนะคะ ซึ่งความเร็วอนุภาคสูงสุดพบว่าค่าเฉลี่ยของความเร็วอนุภาคสูงสุดของรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อ ในแนวดิ่งมีขนาดสูงกว่ารถบรรทุกทุกประเภทในทุกกลุ่มความเร็ว และความเร็วอนุภาคสูงสุดที่สูงที่สุดของรถบรรทุกจากการตรวจวัดครั้งนี้คือ 0.670 มิลลิเมตรต่อวินาที ซึ่งเป็นของรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อ น้ำหนัก 50.4 ตัน วิ่งด้วยความเร็ว 57 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วระดับที่ 1 ค่ะ ในขณะที่รถบรรทุกขนาดเล็กที่สุดของระดับความเร็วเดียวกันในการศึกษาครั้งนี้คือรถบรรทุก 6 ล้อ ความเร็วอนุภาคสูงสุดที่ตรวจวัดได้คือ 0.221 มิลลิเมตรต่อวินาที ซึ่งมีน้ำหนัก 13.31 ตัน และวิ่งด้วยความเร็ว 59 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นระดับความเร็วที่ 1 พบว่าความเร็วอนุภาคสูงสุดของรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อเพิ่มขึ้นเป็น 203% จากความเร็วอนุภาคสูงสุดของรถบรรทุก 6 ล้อกล่าวคือ รถบรรทุกพ่วง 22 ล้อมีระดับการสั่นสะเทือนสูงกว่ารถบรรทุก 6-18 ล้อ เมื่อรถบรรทุกมีความเร็วเท่ากัน ต่อมาจะเป็นความถี่การสั่นสะเทือน Zero Crossing เพราะว่า Zero Crossing ที่ต่ำที่สุดของรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อ ลดลง 43% จาก Zero Crossing ต่ำที่สุดของรถบรรทุก 6 ล้อ กล่าวคือรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อ มีค่าความถี่ต่ำกว่ารถบรรทุก 6-18 ล้อ เมื่อรถบรรทุกมีความเร็วเท่ากันค่ะ ต่อมาจะเป็น Fast Fourier Transform นะคะ พบว่าความถี่ของรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อ ลดลง 65% ของรถบรรทุก 6 ล้อ อีกทั้งความถี่ของรถบรรทุกทั้งสองประเภทพบว่าความถี่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ ผลกระทบจากการสั่นสะเทือนของรถบรรทุกทุกพื้นที่ในเขตชุมชน ผลการตรวจวัดระดับสั่นสะเทือนในอาคารที่ 1 และ 2 เมื่อพิจารณาค่าสั่นสะเทือนและค่าความถี่ที่ตรวจวัดได้นี้เปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานการสั่นสะเทือนของ DIN 41503 พบว่าไม่มีผลต่อโครงสร้างอาคารใด ๆ และเมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลเกณฑ์เสนอแนะในรายงาน A Survey of Traffic Induced Vibration ของ Waffin and Leonard พบว่าอยู่ในระดับที่เป็นไปได้ที่จะรับรู้สึกได้ถึงความสั่นสะเทือนนั่นเองค่ะ ต่อมาระดับการสั่นสะเทือนและความถี่ในอาคาร ผลการตรวจขนาดการสั่นสะเทือนและความถี่ของคลื่นความยาว คลื่นตามขวางและคลื่นในแนวดิ่งในอาคารโดยแบ่งออกเป็น 2 อาคารได้แก่ อาคารบริเวณก่อนถึงไฟแยกแดง กิโลเมตรที่ 222+800 ของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 กำหนดให้เป็นอาคารที่ 1 ค่ะ และอาคารที่อยู่ถัดจากแยกไฟแดงกิโลเมตรที่ 222+400 ของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 กำหนดให้เป็นอาคารที่ 2 โดยผลตรวจการวัดการสั่นสะเทือนและความถี่ในอาคารแสดงดังตารางต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือตารางที่พูดถึงนะคะ ต่อมาจะเป็นการทดสอบ Independent Simple T Test นะคะ พบว่าขนาดความเร็วอนุภาคสูงสุดและความถี่ของอาคารที่ 1 และ 2 แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ โดยขนาดความเร็วอนุภาคสูงสุดและความถี่ของคลื่นในแนวดิ่งของอาคารที่ 2 มีขนาดสูงกว่าอาคารที่ 1 เนื่องจากอาคารที่ 2 เป็นอาคารที่อยู่ถัดจากแยกไฟแดงนั่นเองค่ะ ดังนั้นจะมีรถบรรทุกที่หยุดรถเพื่อรอสัญญาณไฟจราจร จากนั้นในจังหวะที่รถบรรทุกออกตัวจะมีแรงเฉื่อยเกิดมากกว่ารถบรรทุกที่วิ่งมาด้วยความเร็วปกติในบริเวณอาคารที่ 1 ดังนั้นความเร็วอนุภาคสูงสุดและความถี่ในอาคารที่ 2 จึงมีขนาดมากกว่าอาคารที่ 1 โดยขนาดความเร็วอนุภาคสูงขึ้นเพิ่มขึ้น 10% และความถี่เพิ่มขึ้นสูงสุด 32% นั่นเองค่ะ สรุปผลการศึกษาและข้อเสนอแนะนะคะ ผลการศึกษาข้อที่ 1 ก็คือ การสั่นสะเทือนบนพื้นดินที่เกิดจากรถบรรทุกมีลักษณะเป็นคลื่นในแนวดิ่งเป็นหลัก ตามด้วยแนวยาวและแนวขวางค่ะ ข้อที่ 2 รถบรรทุกถูกออกแบบให้มีสมรรถนะของช่วงล่างให้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับการใช้งานหรือประเภท ดังนั้นขนาดการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นบนพื้นดินของรถบรรทุกจึงมีขนาดไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ความเร็วอานุภาพสูงสุดที่เกิดจากรถบรรทุกกึ่งพ่วงนั้นไม่คล้ายกับรถบรรทุก 60 ล้อ วิ่งต่อกัน 2 คันเหมือนกับรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อค่ะ ผลการศึกษาต่อมานะคะ เมื่อความเร็วของรถบรรทุกเพิ่มขึ้น ขนาดความเร็วอานุภาพสูงสุดจะเพิ่มขึ้นโดยความเร็วต่างกันประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระดับการสั่นสะเทือนในแนวดิ่งมีค่าสูงกว่าแนวนอน ซึ่งขนาดของความเร็วอานุภาพสูงสุดในแนวนอนมีขนาดที่ต่ำกว่า 0.1 มิลลิเมตรต่อวินาที และผลการศึกษาข้อสุดท้ายนะคะ การเคลื่อนที่ของยานพาหนะในจังหวะออกตัวสามารถเพิ่มแอมพลิจูดของการสั่นสะเทือนได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อเสนอแนะข้อที่ 1 ก็คือการศึกษาครั้งต่อไป ควรทำการเก็บข้อมูลเพิ่มขึ้น เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความถูกต้องและชัดเจนมากขึ้น โดยอาจเพิ่มระยะเวลาในการเก็บข้อมูลค่ะ ข้อที่ 2 ในการศึกษาครั้งต่อไปควรเพิ่มการศึกษาการสั่นสะเทือนในอาคารเป็น 3 จุด ได้แก่บริเวณชั้นฐานรากหรือชั้นล่างของอาคาร บริเวณชั้นบนสุดของอาคารและบริเวณกึ่งกลางพื้นอาคารในแต่ละชั้นค่ะ และข้อเสนอแนะข้อสุดท้ายนะคะ ในการศึกษาครั้งต่อไปควรศึกษาเสียงและ Air Blast ที่เกิดจากรถบรรทุกแต่ละประเภทค่ะ ซึ่งการนำเสนอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ